สูงขนาดไหนหนึ่งบาร์ก็เท่ากับสิบเมตรถ้าน้ำพุ่งขึ้นได้สิบเมตรหนึ่งบาร์ยิ่งพุ่งสูงขึ้นมันก็ยิ่งดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ยมันทำให้สิ่งเจือปนไม่สามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็ทำความสะอาดท่อตลอดเวลาแบคทีเรียก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่มนอยรอยรั่วมาตรฐานระดับโลกอยู่ที่ไหนครับ
យាម ជេមចុយ មកហ្នឹង និយាយទូ ទឹកត្ម ងដែរហ្នឹងធម្មតា
สิบเมตรประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองเมตรที่สหรัฐสหรัฐอเมริกาประเทศที่ผมเคยอยู่ผมก็เปิดน้ำก๊อกกินนะครับ
ហើយ ដែល នេះ តាមយើង
เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ที่สิบสี่เมตรเขาเตือนประชาชนทันทีแต่ละรัฐไม่เหมือนกันเนาะแต่ละรัฐไม่เหมือนกันเขาก็จะบอกทีว่า
គេអាប្រុស ពេល គេធ្វើការ ព្រា វាទៅអង្គុយលេងហ្គេម ក្នុងបន្ទប់ និយាយ បាក់ទ្វារ ទៅដល់ មានអី
ถ้ามันอยู่ที่สิบสี่เมตรเมื่อไหร่ประชาชนต้องเริ่มต้มกินแล้วก็ไม่ปลอดภัยที่จะดื่ม
បោមួយ ពង ជ័យ គូជឿយក
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ที่
បោ វិញចុយ មកវិញ
สามจุดห้า เมตรหมายความว่าต้องล้างท่อครับ
មើលអានោះ មិន
หมายความว่าต้องเปลี่ยนท่อทั้งหมดแล้วก็ต้องตรวจแบคทีเรียด้วย
តែ តដេងគាត់ គាត់មិនគិត តាមចិត្ត
ประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่สอง
ហើយ វាធ្វើធ្វើវាធ្វើទៅ
ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ใครที่บอกว่า
ទៅ គេមនុ ស្សប្រុស ហ្នឹង
និយាយ និយាយតាម ដល់
น้ำประปาดื่มได้ถ้าอยู่ในเว็บไซต์ของประปาหรือ
និយាយ ហ្នឹងហើយ និយាយ
និយាយថា
ภูมิภาค
ស្រី
គេ មកធ្វើការ ល្ងោក គេមកធ្វើ គ្រប់គ្នា ហើយឯង ទៅធ្វើចឹង
แต่เมื่อมาถึง บ้านของเรามันถึงก็จะเป็นน้ำโอวัลตินเป็นน้ำกาแฟเป็นน้ำโอเอ่อน้ำชาอย่างที่เป็นอยู่ในแต่ละพื้นที่น้ำ
គេថា យ៉ាងនេះយើងធ្វើ អីយើង จะយកដាក់នេះ ដាក់នោះណា
ទៅ ខុសទៅវា ខំដែរ វាខំទៅហង
ที่ไหลออกมาอ่อยๆก็เป็นแบบนี้
ហងវា ហ្នឹងហើយ
វា ទៅហងវា ហើយវាចោល លេង ជួយ
โรคร้ายขึ้นไปอีกครับพอผม
នេះទៅគេ
វាខំ
เข้ามาเป็น
បោ
វា ខំទៅ
ទៅតាម វា
สส
ហងវាហើយ ទៅ ទៅ ទីរហូតដល់ ខ្លួនឯងទៅទី
เข้ามาเป็นประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ถามเขาครับ
មានតែ គិតរឿង ឪ ទៅថា ហ្នឹង
ว่าทำไมประเทศไทยมันถึงควบควบคุมเรื่องที่มันพื้นฐานขนาดนี้ไม่ได้
ទៅ ចូលមកណា អាហ្នឹង
เรื่องที่มันเบสิกมากๆควบคุมแรงดันน้ำแค่นี้ทำไมทำไม่ได้
វា ខុសគេគណិត វាខុសគេ ខុសគេ
เขาก็ตอบว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
នេះ ខុសគេដល់គេ មកធ្វើវាមក មើលគេ ទេ គេទៅហើយទៅទៀត
มันคือการแก้ไขปัญหาแบบไทยๆ ที่ บอกว่า เคพีไอ
អូថា
ที่รัฐบาลตั้งมาคือห้ามรั่ว
ផ្ទះហ្នឹង បី ហ្នឹង ខុសតែវាតែឯង
ពេល
ห้ามรั่ว
តែ
កូន ទៅដែរកូន ចាំដែរ ណា
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าปล่อยน้ำมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ខ្លាំង
น้ำต้องถึงบ้านประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
កូនទៅនៅទៅ ពី
ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรั่วมากกว่านี้ไม่ได้ก็เลยแก้ปัญหาแบบไทยๆครับแก้ปัญหาแบบเสียศรีถนนชัยก็เลยควบคุมแรงดันน้ำให้มันต่ำๆไง
និយាយ សុំទោស មិញ តែ អត់ មានបានមើលចៅ ទេនិ
มันจะได้ไม่รั่ว อันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่มาจากประสบการณ์ผมในในฐานะที่เป็นสส
យាយតាម ចៅខ្ញុំ ស្អាត ចៅខ្ញុំ អត់
แต่คุณลองคิดดูดีๆนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการศึกษาไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่ง
បាននិយាយ បានតា បានចៅ ស្លាញ់ទៅ
និយាយ និយាយតែ ស្មានណា
แวดล้อมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
ខ្ញុំថាយាយនៅ ខាង
นี่คือวิธีแก้แก้ปัญหาแบบ
នៅ រុនខ្ញុំ ណាមក
និយាយ
รัฐไทย
ច្រើន
ไม่ว่าจะเรื่องพื้นฐานแค่ไหนก็คือใช้วิธีแบบศรีถนนชัย
យើង ទៅមើល វា ទៅ
เค พีไอไม่ให้มันรั่วแทนที่จะทำไงครับแทนที่จะทำไงแทนที่จะ
អឺមែន
ខុសគ្នាពូ
เปลี่ยนท่อถูกไหมครับ
ដោះ ពូស្អី ជុំ
แทนที่จะเปลี่ยนวัสดุให้มันไม่รั่วใช่ไหมครับแทนที่มันจะซ่อมให้สามารถแรงดันน้ำได้มันปกติเพื่อที่จะให้น้ำสะอาดจากต้นทาง
រឿង ទៅ មក
ไปถึงปลายทางแล้วก็ไม่ได้เป็นการผลักภาระไปให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะต้องซื้อน้ำดื่ม
មក ដាក់ទៅ
លុយ ទៅលុយ
อันนี้ คือประสบการณ์และก็สิ่งที่อยู่ในใจของผมในฐานะที่เป็นสสมาตลอดสี่ปีอยู่ในการเมืองมายี่สิบปีฟังมาตลอด
គឺ អាហ្នឹង ខ្ញុំប្រាប់ ដែរថា តែម៉ែវាឪ វា អង្គុយ ទំយល់ ថាអត់ តែគាត់ ចាំធ្វើ
อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นขั้นพื้นฐานที่สุดเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภคที่สุดแต่การแก้ไข
ទៅ
មក ទៅ
ปัญหาของประเทศไทยเป็นอย่างนี้
ធ្វើការ អី មើល ប៉ះ
ผมมองปัญหาและมองทะลุไปถึงขนาดนี้เจาะลึกลงไปให้เห็นถึงขนาดนี้
មកខំខំបីណា
นี่ยังไม่รวม
មួយ ដឹង ថាបាន
ช่วงที่เราพูดคุยกันอยู่นี้เป็นช่วงหน้าฝน
មកទៅបី ពូ
นะครับ ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ฟังดูอยู่ทางบ้าน
តែបានប្រហែល ឆ្នាំ
พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก
តែ យើងអត់ដឹង ពីមុនណា តែទៅធ្វើទៅ ឃើញ ឃើញ នឹកតដេ
ทุกคนก็จะพูดเหมือนกัน หน้าแล้งขนน้ำไปหาคนหน้าฝนขนคนหนีน้ำอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรทุกภาคพูดเหมือนกันหมด
ឈឺមិន ហើយ គឺថាទីមួយគាត់មានគាត់នៅប ដូរ ដឹងតែបដូរបើប ដូរមិនមាន តែគាត់ឈឺហ្នឹង
ปีปีหนึ่งเนี่ยเราใช้งบประมาณในการดูแลเรื่องแล้ง
អូនក៏ ធ្វើ មិនតាមទៅ ទៅមិន
ជួយ
ซ้ำซากกับท่วมซ้ำซากเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยแสนกว่าล้านต่อปีนะครับ
អូជឿជើង ជិត ដើរ តែ ទៅចាក់សាប់
ประยุทธ์ใช้ไปแล้วเกือบล้านล้านนะครับ แล้วพืชผลทางการเกษตรก็มีอยู่สองแบบ
អូ ជាសក់
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปที่พิษณุโลกของเขตของสสอ๋อง
បើសិនជា មានទឹក ឬមក អង្គុយនៅ ប៉ាន់ប្រហែល ម៉ោងណា
รหัสไปรษณีย์สองรหัสไปรษณีย์ครับอยู่ที่พิษณุโลกพอไปอยู่ที่ข้างบนตรงนี้ปรากฏว่าชาวนาร้องไห้
ហើយឪ ស្រាទៅ ដើរទៅ
ហើយ មិនដឹងទៅ អូឈឺ
คือข้าวตายคานา
ឲ្យអូ ទៅចាក់ទៅ អី
พอข้าม
តើ
อีกรหัสไปรษณีย์หนึ่งลงมาข้างล่าง
មាន បាន មួយថ្ងៃ ទៅតាំង
ชาวนาร้องไห้เหมือนกันครับ
តាណា មិនដឹង តែរបស់គឺ ថតជើង ហ៊ានតែជើងគឺដឹងតែអត់ត្រកទេតែហើមរបូតមកដល់
ข้าวตายคาน้ำ อยู่ในจังหวะเดียวกัน
ឈឺអស់
ครึ่งหนึ่ง
ហើយនៅមួយចាស់ទៀត
แล้งซ้ำซากลงมาข้างล่างอีกครึ่งหนึ่ง
ហើយ ខែតិចទៀត
ហើយទៅ ទៅមុន មិន បាន
ท่วมซ้ำซากแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเป็นสิบยี่สิบปี
មានអី ពុជយើងយើងយើងទិញ ច្រត់ មានដូ ទៅមាន
อันนี้นี่คือยังยังรู้สึกว่าแทนที่จะเอางบประมาณตรงนี้กับงบประมาณที่จะต้องมา
ពីរចាំ
ហើយកសែកសែនេះ ពិបាក ទៅ យាយខ្ញុំនេះ
ชดเชยพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของราคาที่ต้องประกันด้วย
ចដា បួនប៉ាំង
ทั้งที่จะต้องประกันเรื่องเรื่องอุทกภัยด้วยมา
ព្រោះ ចាក់ ដល់
ហើយ
รวมกันเนี่ยปีหนึ่งสองสามแสนล้านห้าปีก็
តែ មកទូ ទៅតែ មានអី